ห้องเรียนอนุบาลสอง
นิทานเรื่องกุ๋งกิ๋งรักพ่อแม่
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูยี่ก็จะพาเด็กๆอ่านนิทานนะคะ คุณครูชอบเด็กคนหนึ่งชื่อเด็กกุ๋งกิ๋งนะคะ น่ารักมากเลย วันนี้เรามาดูนะคะว่าชื่อเรื่องอะไร เรื่องกุ๋งกิ๋งรักพ่อแม่นะคะ กุ๋งกิ๋งรักพ่อแม่ อ้าว เรามาอ่านนิทานด้วยกันเลยค่ะ กุ๋งกิ๋งตัวกลมยิ้มเก่ง สนุกครื้นเครงสดใสเริงร่า กุ๋งกิ๋งยิ้มกว้างตาหยี น่ารักแสนดีช่างเจรจา ตื่นนอนตอนเช้าสดใส กุ๋งกิ๋งรีบไปอาบน้ำล้างหน้า แต่งตัวกินข้าวเองได้ ทำเองง่ายง่ายเสร็จทันเวลา หอมแก้มพ่อแม่ทุกวัน รักกันหอมกันสุขสันต์หรรษา กอดพ่อกอดแม่ทุกวัน รักกันกอดกันอบอุ่นนักหนา กุ๋งกิ๋งว่านอนสอนง่าย พ่อแม่ชื่นใจไม่ดุไม่ว่า กุ๋งกิ๋งไม่ดื้องอแง พูดกับพ่อแม่ลงท้ายคะขา ตอนเย็นคุณพ่อเลิกงาน พอกลับถึงบ้านกุ๋งกิ๋งคอยท่า เตรียมน้ำให้ดื่มชื่นใจ นวดแขนนวดไหล่ เหนื่อยไหมพ่อจ๋า วันหยุดช่วยแม่ทำงาน เช็ดโต๊ะกวาดบ้านเก็บจานพับผ้า ช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้ ใส่ปุ๋ยลิดใบพรวนดินถอนหญ้า ชวนกันเข้าครัวทำอาหาร ผัดผักเปรี้ยวหวาน ต้มยำผัดคะน้า ไข่เจียวฝีมือหนูเอง แม่ชมว่าเก่งจริงๆลูกจ๋า กุ๋งกิ๋งป้อนแม่หนึ่งคำ ป้อนพ่อสองคำ อ้ำอร่อยจริงหนา อิ่มท้องอิ่มอกอิ่มใจ พ่อแม่ลูกได้กินข้าวพร้อมหน้า แม่วิ่งไล่จับจักจี้ กับกับฮี่ฮี่พ่อเล่นเป็นม้า ฮ่าฮ่าหัวเราะดังลั่น วิ่งเล่นด้วยกัน สนุกเฮฮา ก่อนนอนกุ๋งกิ่งยิ้มแต้ จูบแก้มพ่อแม่แล้วนอนห่มผ้า พ่อเล่านิทานสนุกจัง กุ๋งกิ่งชอบฟัง นิทานหรรษา อ้อมกอดแม่แสนอบอุ่น แขนพ่อนอนหนุน สบายนักหนา ครอบครัวกลมเกลียวรักใคร่ กุ๋งกิ่งสุขใจ ลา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  บ๊ายบายค่ะ